ขอเรียนเชิญครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมตัวแทนจากเพชรสุวรรณฟาร์มนะครับผม แล้วก็คอกควายไทยคุยปอขาวเป็นตัวแทนจากจังหวัดกำแพงเพชรครับผม วันนี้มีโอกาสนำพ่อพันธุ์มาโชว์นะฮะมีน้องตูมตามควายแคะด้านหลังนะครับ โทษนะครับ เป็นพี่ตูมตามครับ แล้วก็น้องทุ่งทองครับผม ตัวแรกที่จะแนะนำก็คือน้องทุ่งทองครับ ปัจจุบันอายุ 4 ปี 5 เดือนครับผม กับความสูง 175 เซนครับผม เป็นลูกของพ่อรุ่งเพชรนะฮะ แล้วก็แม่ถุงเงินครับผม ครับ เกิดจากคอกบ้านลุงติ๊กควายไทยนะครับ ปัจจุบัน มีผลงานนะครับผม ครับ ก็คือ มีผลงานส่งลูกที่ให้กระดูกโครงสร้างที่ใหญ่นะครับ แล้วก็มี หน้าเขาที่มีเอกลักษณ์นะครับดั้งโด่งนะครับผม มีน้ำเชื้อจำหน่ายนะครับ อยู่ที่หลอดละ 1,000 บาท ชุดละ 10,000 บาท 12 หลอดครับผม ครับ สามารถติดตามเจ้าทุ่งทองได้ที่ Facebook นะครับ Nerd New Year Farm หรือติดต่อที่เสียหนึ่งได้นะครับ ครับผม